สวัสดีครับ มาพบผมพรานกบในช่องพรานกบพาลุยครับผม วันนี้มาลุยป่าครับดูป่าครับ <laughs> โอ้หายากครับผม หาผึ้งหามิ้มครับผม แต่มาเจอตัว ไอ้มิ้มเนาะกำลังออกเหยี่ยวพอดีฟุกครับผม รังมันอยู่ตรงนี้รังไม่ค่อยใหญ่เท่าไรหรอกครับ เดี๋ยวไปลุ้นดูว่ามีน้ำมีอะไรไหม นี่ครับ รังมัน เมื่อกี้แม่มันเต็มเลยครับ บินเต็มฟ้าเลย เห็นรังครับ เห็นไหมดำๆครับ อาจจะมองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวจัดการเลยครับ แม่บินลงไปแล้ว ใช้ชูบดอกเดียวครับผม เพราะว่าเป็นปลาลกเนาะ ชูบดอกเดียวดูดีสุดครับผม ยัดเข้าไปเลย โอ้ดูสายตาครับผม เอาน้ำหวานสวยครับ เราจะแหวกให้ดูครับผม นี่ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับรังผึ้งครับผม สวยงามครับ หัวน้ำหวานครับผม โอ้สวยงาม หัวน้ำหวาน ตัดครับ ตัดกันเลยครับ ขากล่อง เอาต้นไม้ทำขากล่อง ผูกกระตุงอะไรเขาเรียกดงล่างเนี่ย สาบเสือครับ เอ้ย สั่นนิดนึงนะครับเด้อ โอ้ มันไปถูกน้ำหวานอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาแล้วครับ ไปข้างนอกครับผม ครับรังแรกครับผม น้ำถือโอเคครับผม นี่ ตัวอ่อนก็พอได้ครับ สองฝั่ง ไป ลุยกันต่อครับ พอดีมาเจอผึ้งโพรงครับ นี่ครับ แม่เต็มรังเลยครับ น่าจะเอาได้อยู่ครับ รูค่อนข้างใหญ่เนาะปากทางกว้างเนาะ แล้วใช้ชุดตีผึ้งหลวงครับเดี๋ยวลมควันดู ดูน้ำครับ ถ้ามีน้ำก็เอา ถ้าไม่มีน้ำก็ ปล่อยครับ แต่งตัวแป๊บนึงครับ อุปกรณ์พร้อมครับ มีดธูป ถุงครับผม ไป ลุยกันเลย แม่ปันตีผึ้งหลวง <laughs> ผึ้งโพรงครับ ดูครับ ธูปหนึ่งกำครับ มาไปลุ้นกันว่า จะมีน้ำมีอะไรไหมครับผม ไปลุยกันครับ เหมือนรูตั๋วครับผม ดูครับ ครับ มีน้ำมีอะไรไหม ดูรังผึ้งครับ น่าจะมีอยู่นะ อ่ะ ไปลุ้นกันดูครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ เหมือนจะมีน้ำครับผม เหมือนจะมีน้ำ จะปาดยากเนาะ มันเป็นดิน อู้ น้ำแตก ค่อยครับ โอ้ย หล่นแล้ว หล่นแล้ว อึ๊บ อึ๊บ อื้อหือ น้ำเต็มๆ ครับ สุดยอดครับผม ดู นี่ครับ น้ำครับ มันจะสวยครับผม น้ำ มีน้ำ อื้อหือ อื้อหือ น้ำมีครับ อ๋อ อันที่สอง ดู โอ้ ผมว่าผมปาดน้ำถึงเนี่ยนี่ ดูว่าตัวน้ำขาด เราจะทำได้ดีครับ อันต่อไปเนาะ ไม่น้ำขาด โอ้ย ออก แน่น <laughs> อู้ย น้ำโอเคครับผม น้ำโอเคอยู่ ไม่ออกแล้ว โอ้ย ผมต้องแคะเอาน้ำใหม่ก็มั้งนี่ดู น้ำเยอะเลยครับ อย่างนี้ก็พอลุ้นอยู่ครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่เนาะ ก็กลับออกมาแล้วครับ น้ำผึ้งก็ โอ้ คำนวณก็ประมาณ 3 โลหนูวะนี่ เดี๋ยวไปแยกน้ำแยกตัวอ่อนอีกทีหนึ่งครับผม รวมๆ ก็อยู่ประมาณ 3 โล ไป เดี๋ยวไปดูรังต่อไปกันครับ ครับ มาเจอผึ้งโพรงอีกรังหนึ่งครับ นี่ครับ บินเข้าบินออกอยู่นี่ รังอยู่ในนู่นครับผม เอา เดี๋ยวจุดธูปจัดการเลยครับ ว่าจะมีน้ำเหมือนรังแรกไหม จุดธูปเรียบร้อยครับ สลัด แล้วก็ลุยกันเลยครับ ไปลุยกันเลย ยัดเข้าไปครับผม ไม่รู้เป็นไงครับ มองไม่เห็นครับ <coughs> ควนไม่ถึงเนี่ย เดี๋ยว ครับผม น่าจะถึงแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามีน้ำไหม อยู่ในรูเนาะถ่ายยากเนาะ ครับย้ายมาดูฝั่งนี้ครับผม ก็ยังไม่เห็นน้ำเหมือนกันไม่รู้ว่ารังมันจะออกได้ไหม ตัวน่าจะอ่อนขาวสวยดีอยู่ครับรังสวยอยู่ แต่ว่าไม่รู้น้ำครับผม เดี๋ยวออกมาให้ดูเนาะครับเนาะ มาเริ่มกันเลยครับ ทั้งนี้รูหน่อยดาวแรกครับ <laughs> มีตัวหน่อยหนึ่ง นี่หลังขอบมันครับมีตัวหน่อยหนึ่ง แคะยากครับ โอ้มองไม่เห็นเนาะว่ามันอยู่ยังไงเนาะ อึ๊บ ยากมาก ครับผลงานโทษทีครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ไม่ให้ลุมเอายากครับผม มันต้องจกเอาครับมุดเอาจกเอาครับผมอยู่ในนั้นนะ ก็ได้ลังได้น้ำหวานอยู่ครับประมาณสัก ครึ่งแผนเนี่ยมั้ง อาจจะได้ก็ได้ลังมาหน่อยหนึ่งครับผม ก็จะไปลาบครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ พรานกบในช่องพรานกบพาลุยด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ